สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวเหนียวตัดหน้าหม้อแกงเผือก สูตรเต็มถาดตัดขายกำไรดีค่ะ สูตรนี้ข้าวเหนียวนุ่ม หอมหวานมันกำลังดี ทานคู่กับหม้อแกงเผือก ที่เนื้อนุ่มเด้ง หวานมันหอมเผือก อร่อยเข้ากันสุดๆเลยล่ะค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำเผือกหอมมาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยง หั่นเป็นชิ้น แล้วก็นำมาต้มให้สุกนุ่มได้ที่ดีนะคะ พอสุกนุ่มได้ที่ดีแล้วตักขึ้นไปพักให้เย็นก่อนค่ะ ต่อไปเราจะมาเจียวหอมแดงกันต่อเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอเริ่มร้อนใส่หอมแดงซอยที่คลุกแป้งข้าวเจ้า พอบางๆ ลงไปให้หมดเลยนะคะ การที่เราคลุกแป้งข้าวเจ้าบางๆก่อนทอดก่อนเจียว เป็นเคล็ดลับทำให้หอมเจียวของเรากรอบอร่อยสีเหลืองสวยนะคะ หรือใครจะไม่คลุกแป้งข้าวเจ้าก็ได้ เจียวเลยก็ได้ เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ ตอนแรกที่เราเจียวด้วยไฟกลางก่อนได้ มันคนตลอดคนเรื่อยๆค่ะ พอเริ่มเหลืองค่อยเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนได้นะคะ พอหอมแดงของเราสุกเหลืองได้ที่ดี ให้ปิดเตาแล้วก็นำไปเทแยกออกจากน้ำมันทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้จะขมจะไม่อร่อยค่ะ เทแยกออกจากน้ำมันแล้วก็เกลี่ยออกเพื่อระบายความร้อนค่ะ แล้วก็จะได้สะเด็ดน้ำมันดีนะคะ นำข้าวสารเหนียวมาล้างน้ำสัก 1-2 รอบให้สะอาดดี แล้วก็เปิดน้ำใส่แช่ทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมงให้นิ่มดีนะคะ พอเราแช่น้ำครบเวลา 5 ชั่วโมงได้แล้วค่ะ คนเบาๆ แล้วก็เทน้ำทิ้งให้หมดเลยนะคะ เปิดน้ำใส่ล้างสักหนึ่งรอบ แล้วก็เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของกะทิไว้นึ่งข้าวเหนียวของเรากันต่อเลยนะคะ กะทิค่ะ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือใช้เป็นเกลือสมุทรนะคะ ถ้าเกิดใช้เป็นเกลือปรุงทิพย์จะเค็มกว่าให้ลดปริมาณลงได้เลยค่ะ แล้วให้เราคนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากับกะทิดีก่อนค่ะ พอเราคนจนเกลือจนน้ำตาลละลายเข้ากับกะทิดีแล้ว ก็นำไปนึ่งข้าวเหนียวของเราได้เลยค่ะ ให้เราตั้งหม้อซึ้ง วางถาดที่เราจะใช้ทำลงไปนะคะ แล้วก็นำข้าวที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ เทใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เกลี่ยข้าวออกให้ทั่ว เท่ากันดีค่ะ พอเราเกลี่ยข้าวออกทั่วกันดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานำกะทิที่ผสมเกลือน้ำตาลไว้เมื่อกี้ มาเทราดใส่ลงไปให้ทั่วดีเลยค่ะ พอเราเทกะทิใส่หมดดีแล้ว ให้เราปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อด้วยไฟแรงอีก 30 นาที หรือจนกว่าข้าวเหนียวของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ ต่อไปให้เราเตรียมไข่ค่ะ วันนี้แพรใช้ไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่อย่างละครึ่งนะคะ ไข่เป็ดเบอร์ใหญ่ ไข่ไก่เบอร์0ค่ะ เลือกที่สดใหม่ ล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้งดีเลยนะคะ เตรียมชามผสม เตรียมถ้วยเล็ก นำไข่ มาเตาะใส่ในถ้วยเล็กก่อนค่ะ เพื่อเป็นการเช็คว่าไข่เน่าเสียหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใส่ไปในชามผสมใหญ่ค่ะ ไข่ไก่ก็เหมือนกันค่ะ เตาะใส่ชามเล็กก่อน แล้วก็ค่อยใส่ชามใหญ่ค่ะ ทำแบบนี้ถ้าเกิดเวลามีไข่เน่าเสียจะได้ ไม่เน่าเสียทั้งชามเลยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ พอเราตอกไข่ใส่ชามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเหมือนกันนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็กะทิค่ะ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใบเตยล้างทำความสะอาด พักสะเด็ดน้ำให้แห้งดี นำมาขยำขยำให้กลิ่นหอมออกก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ ใครจะไม่ขยำใบเตยหอมก่อนก็ได้ แต่ใช้ใบเตยขยำจะช่วยดับคาวของกลิ่นไข่ได้ดี แล้วก็เพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พอเราขยำจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ ให้บีบเอาใบเตยขึ้นนะคะ แล้วก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ รอบหนึ่งก่อนค่ะ พอเรานึ่งข้าวเหนียวของเราครบเวลา 30 นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ชิมข้าวเหนียวดู สุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีแล้วค่ะ ให้เราปิดเตาแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปให้เราเตรียมเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็นำเผือกที่นึ่งพักไว้เย็นสนิทดีแล้ว ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยตัวไข่สังขยาที่เราขยำกรองไว้ เทใส่ลงไปค่ะ แพรจะแบ่งปั่นทีละครึ่งนะคะ แล้วให้เราตักน้ำมันหอมเจียวที่เราเจียวไว้ใหม่ๆหอมๆ ใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครไม่ชอบไม่อยากใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากกว่านะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดดีเลยค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดดีเลยนะคะ พอละเอียดดีแล้ว นำตัวสังขยาเผือกที่ปั่นไว้ มาเทราดใส่ลงไปข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ให้หมดเลยนะคะ พอเราเทหม้อแกงเผือกของเราใส่บนข้าวเหนียวที่นึ่งไว้เต็มถาดดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราไปวอร์มเตาอบ เปิดไฟ 200 องศา เปิดไฟบนล่างปิดพัดลมค่ะ อบนาน 10 นาทีให้เตาอบของเราร้อนได้ที่ดีก่อน ค่อยนำไปอบได้นะคะ พอเตาอบร้อนได้ที่ดีนำถาดหม้อแกงมาอบด้วยไฟ 170-180 องศา อบนาน 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือจนกว่าขนมหม้อแกงของเราจะสุกเหลืองได้ที่ดีเลยนะคะ
พอเราอบขนมของเรามาเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งได้แล้วนะคะ เปิดฝาเตาอบดูค่ะ
นี่ หม้อแกงเผือกของเราก็สุกเหลืองได้ที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ หน้าสีเหลืองเข้มสวยดีแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนใครชอบเหลืองมากเหลืองน้อยก็อบต่อไปตามชอบได้เลยค่ะ พอเราอบข้าวเหนียวหน้าหม้อแกงเผือกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้น้ำมันหอมเจียว มาทา ไปบนหน้าขนมหม้อแกงเผือกของเรา บางๆให้ทั่วดีเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำเพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นให้กับ ขนมหม้อแกงเผือกของเราค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องทาก็ได้ แต่ทาก็จะ ชุ่มฉ่ำหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ พอขนมของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งดูกันค่ะ ก่อนอื่นให้เราใช้มีดเล็กๆคมๆกรีดขอบให้รอบดีก่อนค่ะ พอกรีดขอบรอบดีแล้ว ใช้ไม้บรรทัดวางตรงกลางค่ะ แล้วก็ใช้มีดกรีด ตรงกลางทีนึงก่อนค่ะ แล้วก็ กรีดแบ่งครึ่งอีกทีนึง พอเราตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำเผือก ที่ต้มไว้ มาวางตกแต่งใส่ลงไปค่ะ พอตกแต่งด้วยเผือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตามด้วยหอมเจียวที่เราเจียว ไว้ใหม่ๆหอมๆนะคะ พักให้เย็นสนิทแล้วก็ใส่กล่องปิดฝาไว้แบบนี้ หอมเจียวของเรายังจะคงกรอบอร่อยค่ะ ข้าวเหนียวตัดหน้าหม้อแกงเผือกของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหนาๆแบบนี้ขายชิ้นละ 25-30 บาท ยังไงก็ขายได้ขายดีมีกำไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูข้าวเหนียวตัดหน้าหม้อแกงเผือกของเรากันค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันกำลังดี ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ตัวหม้อแกงเผือกก็นุ่มละมุนลิ้น หอมเผือกหวานมันกำลังดีเหมือนกันค่ะ เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันอร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ อร่อยเลยละค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ